ละเสียงอือ ฟังเสียงแค้นหันหาว เป่าเป็นเสียงยาวยาว โบราณเอื่นว่าลาย ลอ เสียงห้องห้องแค้นลองเจ้าผู้สาวโอ โอใส่แค้น แดนไทยเอ่ย โอ้ยหนอ เอ้ย โอ้ย ลันนา ผู้ฟังเอ๋ย เดือนหนึ่งคือเดือนอ้ายสายลมโชยมันหนาวนวงเดือนนี้ตกวังช่วงสังโฆเจ้าเขาอยู่กำให้พากันซอยคำทำบุญตักบาตรปริวาสซอยอยู่สู่คำศาสนา เดือนนี้คือเดือนสองยาซาเข้าไม่ปามันเชิญเฮาไปห้อมกันแต่งบุญประทายเขาทุกคนไปห้อมเต้าอย่าพากันขี่ทีบุญคุณลานตั้งแต่กี่มีมาแล้วให้ฮักษาฮอดเดือนสามเบิ้งท้องฟ้าจ้าแจ่มสดใสไปทางใดเห็นแต่คนใจบุญสัวแซวเต็มคุมเหลียวเห็นซุ่มสาวน้อยชมนุ่มกันปั่นเข่าจีเฮือนละสีหาปั่นพอได้ใส่บุญห้องกระบีบเขาปุ่นตกแต่งอาหารมีของกินข้าวหวานนุ่มสาวกะโฮมตอมซ้อมต่อไปข้างหน้าเดือนสิมาเป็นเดือนสี่มวนอีหลีบุญพเวท